เราคิดว่ามันคืออาณาจักรอย่างที่ผมบอกนะว่ามันไม่ใช่นะครับนี่คือเจดีย์ที่เรา ทำจำลองมานะครับอันนี้เป็นจุดจำลองของเจดีย์ที่ถ้าผมเดาไม่ผิดก็คงเป็นเจดีย์ในทวารนั่นแหละจะเป็นของจุลปทนก็ได้จะเป็นของพระประทนก็ได้นะครับมันมีการเพิ่มเกล็ดนะครับย่อมุมเพิ่มเกล็ดตรงมุมก็เลยทำให้มีการประดับประดาตรงข้างใต้นี้ก็จะมีรูปของ ชาดกปูนปั้นนะครับซึ่งตอนนี้เป็นภาพจำลองด้านบนเนี่ยชื่อว่าเป็นโอคว่ำแล้วมีฐานแล้วก็มีฉัตรไม่ได้ยาวปัจจุบันจะสูงไม่มากจะเล็กๆอันนี้คือมูลดินที่เรียกว่าสถูปนะครับเจดีย์ในทวารก็จะมีปูนปั้นประดับนะครับแล้วก็เจอลูกปัดอันนี้อะไรลูกลูกนี้อะไรครับ นี่เป็นลูกปัดโบราณนะครับซึ่งขุดได้ในทั่วประเทศไทยนะครับก็หลายที่ก็มีดอนระฆังอู่ทองนะครับก็เป็นลูกปัดแก้วนะครับลูกปัดหินนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นลูกปัดโมเสสนะครับลูกปัดแก้วภาคใต้นะครับซึ่งมีสแลนนะครับ มีอะไรต่างๆนะครับก็จะอย่างที่เห็นลูกปัดก็จะเป็น ทั้งเครื่องประดับนะครับทั้งเป็นเครื่องรางนะครับและสำคัญก็คือมันอาจจะเอาไว้ใช้ยิงนกนะครับ เวลา
ใหญ่มาก
นะครับนกมันคง โชคดีนี่คือภาพปูนปั้นนะครับและหลักฐานที่เราเจอในสมัยทวารวดีทั้งหมดนะครับเป็นภาพเทวดานะครับภาพช้างยักษ์แท้นะครับแล้วภาพที่โตไปประดับด้านล่างนะครับนี่ครับอันนี้ของพิสูจน์ ของพิสูจน์เนี่ยต้องมาบูชาดูครับอันนี้คือหินแบบอินเดียอันนี้คือถ้าเป็นสมัยทวารวดีนะครับเขาเรียกว่าหัวบัวนะครับอันนี้คืออะไรครับ หินบนยานะครับถ้าไปเรียกให้มันสบายๆนะครับแล้วถ้าเป็นแบบลพบุรีนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยม นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วหินที่ประดับจะมีการแต่งลวดลายนะครับอันนี้เรียกว่าของแท้ดั้งเดิมซึ่งเป็นหินจากต่างประเทศเหมือนกันแต่ก็มีหินจากในเมืองไทยนะครับทำจากหินทรายนะครับซึ่งอันนี้ไม่มีอันนี้เรียกว่าของแท้ๆเลย ไหนตัวไหนท่านจับ นะครับ
นี่ห้ามจับ
นี่ครับพระโพธิสัตว์นะครับพระโพธิสัตว์นะครับไป
อันนี้ทำไมแอนมากเลยอ่ะ
นะครับอันนี้เลย ก็โพธิสัตว์นะครับอินเดียแบบนี้เลยครับ
ตัวอ่อน
นี่เป็นครูบัวครับ
เล่นโยคะ ฮัลโหล
นี่
อยู่ห้องทวาค่ะ
นี่ครับภาพอรุณครับ
ค่ะโอเคค่ะ
นี่คือภาพอรุณนะครับ ซึ่งภาพนี้นะผมยืนยันว่ายังไงก็ตามนะครับสงครามมีแน่ๆนะครับสงครามมีแน่ๆเพราะมันมีภาพเฉลย นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าลืมว่ามีสงครามมีทวารวดีด้วยนะครับภาพมีภาพมีนะครับภาพคนภาพพระเจ้า อันนี้นะสุดยอดของยอดปราสาทนะครับมีทุบันทรนะครับมีภาพเทวดาประจำของ ต้องการยื่นหน้า อันนี้ก็เป็นหินจากอินเดียนะครับไม่ใช่หินเมืองไทยอีก ที่สำคัญคือฐานเนี่ยรออะไรครับมีจารึกนะครับ ด้านบนเนี่ยเชื่อว่าวางเสาธรรมจักรโอ้โหนั่นเสาธรรมจักรอันนี้สุดยอดผมจึงสันนิษฐานว่าอันเนี้ย คือ ต้นแบบอันหนึ่งที่เอามาไว้ใช้สร้างเจดีย์เขาทางนอกลวดลายตรงนี้ปรากฏที่อชันตาก็คือการกลมมีมวยมาแล้วมีก้านเรียกถ้ำอชันตาอินเดียตะวันออกอินเดียตะวันตกเหนือเท่านั้นเอง คติเนี่ยไม่ใช่ของภูมิภาคเรา มันเดินทางเข้ามา แล้วมาโดยหลักฐานชิ้นนี้ซึ่งไม่มีใครกล่าวถึงฮะเขาทางนอกเนี่ยพบใหม่ก็จริงแต่โอ้โหเพิ่มมุกนั่นเละเทะเลยแล้วมีซุ้มกูดุนะครับกูทุนะครับกูทุหรือว่าบัญชรเนี่ยครับแล้วมีภาพบุคคลออกมาแต่ที่นั่นไม่มีนะครับเพราะว่ามัน มีคงหายหมดแล้ว นะครับนี่เป็นหลักฐานสำคัญ นะครับแล้วในต่อมาก็คงไม่มีหินแล้วก็เลยใช้ ดินเผาแทนนี่ครับไปเสมาก็ยังคงเป็นเรื่องนะครับที่แตกต่างมานะครับเสด็จลงจากดาวดึงส์ สมัยโบราณเนี่ยครับไม่มีทุกคนเชื่อว่าพระองค์จะเสด็จจากดาวดึงส์แต่ความเป็นจริงก็คือว่าผู้ที่มาซ้ายขวาคือใครครับ พระพรหมกับพระอินทร์ถูกไหมครับแต่นี่คือมันโพธิสัตว์ ในศาสนานี้ไม่มีความเสด็จจากดาวดึงส์จะเกิดขึ้นหลังจากที่ลังกาเข้ามาแล้วนี่คือความผิดพลาดไม่มีบันไดครับพระองค์ทรงอยู่บนสวงสวรรค์คือกำลังโปรดมากกว่าโปรดสัตว์นะครับไม่เป็นภาพคติปกติอยู่แล้วแต่ว่าเรามักจะไปสันนิษฐานว่าเพราะเราเรียนเรื่องลังกามาอันนี้เป็นภาพพระล่องหนนะอีกแล้ว นะครับ
ปางล่องหน
ปางล่องหน อันนี้นะครับก็จะเป็นใครบอกว่าอินเดียไม่มีนาคเห็นไหมครับ ภาพนี้ก็จะเจออยู่ที่นาลันทา ใครไปมาก็ไปแบบที่เนี่ยก็จะเจอพระพุทธรูปนั่งในปางแล้วมีเจดีย์แล้วมีงู เราก็ลอกขึ้นมาแต่นี้น่าจะหลักจากอินเดียมาเหมือนกันเพราะหยิบมาจากเมืองไทย นี่ครับ ไม่ต่างกันเลยนี่ชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยของแบบเรียก masterpiece เลยนะแต่ที่ประมาณนี้เลยชิ้นเหล่านี้เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของนะครับก็คือการแสดงให้เป็นสีดูใช่ไหมครับนี่การแสดงที่ใต้ต้นมะม่วงนะครับแสดงอัตวิธีแห่งพระเจ้าคนในยุคหนึ่งนะครับลงรักปิดทอง เฉพาะจุดนะครับเขาจะลงรักปิดทองเฉพาะจุดที่มีพระพุทธเจ้า อันนี้เจอที่ไหนรู้ไหมครับอยุธยา อ้าวอยุธยาเป็นทวารวดีที่เหรอ นั่นน่ะสิเราต้องหาทวารวดีที่อยุธยาด้วยเพราะตอนสมัยทวารวดีอยุธยาเป็นดอนขึ้นมาแล้ว ถึงจะมีทะเลล้อมรอบแต่มันก็เป็นดอน เพราะฉะนั้นทวารวดีที่อยุธยาก็มีเพราะว่าไม่จากมาทวารวดี ด้วยกันครับก็มีคนเข้าไหว้นะครับผมคิดมากนะครับมีแสดงผู้ผิดนิดนึงนะครับ
เราก็ใช้วัฒนธรรม เราก็ใช้คำว่าวัฒนธรรมทวาร
ผู้ที่ไม่เชื่อ นี่ครับ อ๋อเนี่ยพระทวารวดีนั่น นี่ครับพวกหม้อดินเผาในสมัยทวารนะครับอันนี้ก็จะเห็นรูปเป็นประจำพวกสมัยทวารจะมีรูปเจดีย์นะครับเป็นรูปสถูปบ้างนะครับกระดองนี่ครับที่ผมบอกภาพพระพุทธเจ้าที่มีพระโพธิสัตว์ซ้ายขวาปัทมปาณีอยู่ บ่อน้ำหม้อน้ำอมฤตนะครับเห็นครับสีบัวอยู่ ด้านฐานเห็นไหมครับมีนั่งบ้างแต่ไม่มีภาพ ของพระนสบดี จึงเป็นไปได้ว่าการที่พระพุทธเจ้าใส่ยังไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องดูมาเพื่อเป็นกุศโลบายให้ผสมศาสนากันง่ายขึ้นนี่ครับ พระนสบดีไม่ใช่พระเจ้ามีองค์เดียวนะครับพระเจ้านั่งก็ได้นะครับเห็นไหม นั่งก็ได้ ได้ไหมครับนี่บินได้มีเครื่องสูงมีแอร์ชัดพอคนเห็นอันนี้ปุ๊บอันนี้คืออันสำคัญ นักประวัติศาสตร์เห็นปุ๊บบอกเฮ้ยเนี่ยถ้ามีอย่างนี้นะเขาเป็นพระอินทร์กับพระพรหมแน่เลยเพราะว่าอะไรปลาเสด็จจากดาวดึงส์ก็เลยจะเขียนว่าเนี่ยปลาเสด็จจากดาวดึงส์ไม่ฮะอันนี้เปลี่ยนแล้วอันนี้อันใหม่ พอเสด็จจากดาวดึงส์ปุ๊บแสดงว่าเอ้าแล้วตัวนี้ไปบินอะไรอยู่ดาวดึงส์คือปฏิมามันซ้อนคือคนทุกหลังเรียนเรื่องลังกาแต่ไม่ได้เรียนเรื่องก่อนนะครับลังกาบอกว่าใช่มีดาวดึงส์แต่ไม่ใช่อันนี้เสร็จจากดาวดึงส์เนี่ยเทวดาล้อมหน้าล้อมหลังครับนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับสวยไหม พระนสบดีแต่ที่แปลกสุดของพระนสบดีคืออะไรครับ เฮ้ยทำกวางร่วงลูกคอต่อไม่ได้ลูก คืออะไรไหมครับพระนสบดีทุกอันของแท้ต้องมี รูครับ
อืม
ของแท้ต้องมีรู บอกไว้ก่อนนะครับของแท้ต้องมีรู
รูระบาย
ทำไมอ่ะ
รูระบายอ่ะ
ทำไมเพราะฉะนั้นคุณดูรูปเมื่อไหร่คุณเจอในอินเทอร์เน็ตถ้าไม่มีรูของปลอม
ปลอม
นั่นน่ะสิเพราะเราบอกว่า
มีโดนัทนะ
ให้คนอื่นไม่รู้นะแต่ผมเดานะครับว่าการใช้พระนสบดีเนี่ยวิธีการก็คือการเห็นนี้มาดูข้างหลังครับมันจะเห็นรูเดือยสำหรับยึดกับธรรมจักร ลองดูข้างหลังครับ
อ๋อ นี่ก็คือที่
เพราะฉะนั้นรูกลางของธรรมจักรเนี่ยนะครับขนาดใหญ่เล็กเนี่ยจะถูกแล้วต้องมีใส่ก็มี หรือบางวัน วันนี้เปลี่ยนใหม่ดีกว่าเป็นพระอื่นดีกว่าเอาพระใหม่ใส่ไม่เป็นไรครับเราก็เปลี่ยนนี่ครับ
อ่า
ถ้ามีธรรมจักรก็มีนะครับ
วางอย่างเดียว
แล้วเป็นไงครับยกให้ กวางเลยหายก่อนธรรมจักรเสมอครับ นี่ครับกวางเลยครับ แล้วอันนี้คือมหาธรรมจักร
ถาม วิทยากรได้วางอะไร
นะครับ อันนี้ ได้จากจังหวัดนครปฐมนะครับใหญ่มากนะครับแต่ถ้าเกิดไปเจอที่
ฟังบอกฟังบอก
ศรีเทพก็ใหญ่ขนาดนี้ เหมือนกัน แล้วไหนใหญ่กว่ามันก็คนละกลุ่มกันพวกเขาเดินกันในกลุ่มนั้นก็กลุ่มหนึ่งนี่กลุ่มหนึ่งเห็นไหมครับลายจะไหมครับ ลายนี้ลายอินเดียแบบแท้ๆเรายังไม่เป็นทอง แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทองต้องใช้เวลา200 ปีถึง300 ปีถึงจะเกิดคนลูกผสมตั้งแต่เริ่มจะใกล้เราแล้ว
อ่า มิวเทชัน
นะตอนนั้นยังไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นกวางแล้วเอ๊ะกวางเหลียวหลังคิดนึกกันอีกใช่ไหมครับมันก็คือกวางแต่มันลอยแบบมันเมื่อยคอ
ไม่พอ จะไปเลนอาร์
ไม่
ฟัง
ตั้ง
แล้ว
สอนติดเลท
น่ากลัวสอนติดเลนนะ
อาจารย์ระวังนะสอนติดเลทโดนแบน
เริ่มติดเลนแล้วเด็ก
ไม่ติดกวางเหลียวหลัง ไม่ติด
เดี๋ยวเรียนไปตามคุณมากกว่าเลยหลังคืออะไรครับ
นี่ ความเหลืองหลังเห็นไหมครับมีหมดขนาดเล็กโอ้โหใครได้ใครก็เก็บนะครับและเชื่อไหมครับอันนี้ผมเจอเป็นแบบเป็น10-20 อันนะตามบ้านชาวบ้านของข้าบดีผู้ร่ำรวยบอก นะครับทำไงดีเจ้าคือ
ไม่กล้าบ่น
ให้เขาถ่ายรูปออกมาเขาคุณแล้วอยากได้รูปนี่คือเห็นไหมครับเหมือนกันพระราชบดีเหมือนกันจากนครปฐม
มีรู้
ต้องมีรูอีก
ของจริง
ของแท้ต้องมีรู เป็นเกลือยึดครับยึดคือเขาเชื่อว่าก่อน แต่ว่ามันน่าจะเป็นหมุดเหล็กเชื่อมไม้คือการเชื่อมมันน่าจะมีหมุดไม้อยู่ข้างในผ่านเข้าไปแล้วก็ตีเปลือยไปด้านล่างเพื่อ ด้านล่างเปลือยในตัวล็อกนะครับแล้วหมุนได้
ออกรางวัลอยู่ค่ะ
ชี เหมือนจะรักแม่ชี
เบื่อแบบเบื่อเอ้าห่างเลย